ตีไหน มันกัดก็โอ้โหมันกัดอยู่กับที่ไอ้ตัวเนี้ย กัดอย่างนี้ต้องโดนหยุดยาง โอ้โห เรียบร้อย ต้องใช้หยดยางครับเดี๋ยวเดินไปเอา กัดเตะแก้คันนะครับมันกัดผิด ถ้าเกิดหมายตามหญ้าอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเราใช้เตะแก้คันเรียกนะครับแล้วก็ปุ๊บมันกัดไม่โดนปุ๊บ เราเปลี่ยนเตะเราเปลี่ยนเป็นพวกหยดยางเลยนะครับเอาชัวร์ หยดยางครับตัวนี้ไซส์สวยเลย อ้วนๆครับ หยดยางแก้คันนะครับนี่ครับ <laughs> หลอกล่อจนได้ครับถ้าเกิดมันกัดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดมันกัดไม่โดนเงี้ยกัดผิดปุ๊บ ปลามันจะกัดอยู่กับที่นะครับตามแนวน้ำตื้นๆเนี่ยมันจะกัดอยู่กับที่มันไม่ค่อยไล่เหยื่อกัดปุ๊บเราเปลี่ยนเหยื่อเลยเอาชัวร์ก็ใช้พวก หยดยางนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับ